สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2566 หลายคนตั้งตารอเพื่อตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะตรวจสอบยังไง และจะได้รับสิทธินั้นหรือไม่ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้กำหนดวันประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ซึ่งผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ สามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ 3 ช่องทางดังนี้นะครับ ช่องทางที่ 1 ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน ช่องทางที่ 2 ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติ ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ที่ว่าการอำเภอทั้ง 878 อำเภอทั่วประเทศนะครับ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต และศาลาว่าการเมืองพัทยาครับ ช่องทางที่ 3 สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง โทร 094-858-9794 วันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เว้นวันหยุดราชการ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทร 02 273 9020 ต่อ 3502 3503 3506 3518 3536 3542 หรือโทร 085 842 7102 085 842 7103 085 842 7104 085 842 7105 085 842 7106 085 842 7107 และ 085 842 7108 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.เว้นวันหยุดราชการ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 02 109 2345 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.เว้นวันหยุดราชการ หลังจากทราบผลการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งผลที่ออกมาก็จะมี 2 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 คือผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ และกรณีที่ 2 คือไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติแล้วนะครับ จะต้องทำการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านสามารถเดินทางไปยืนยันตัวตนได้ที่ 3 หน่วยงานนี้นะครับ ก็คือที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะครับ โดยสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ทั้งนี้จะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์หรือสมาร์ทการ์ดเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนณธนาคารดังกล่าวตามวันและเวลาทำการของธนาคารนะครับสำหรับผู้ที่ตรวจสอบผลแล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ สามารถยื่นขออุทธรณ์ผลพิจารณาคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 1 พฤษภาคม 2566 ผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ ช่องทางที่ 1 ขออุทธรณ์ผลพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน 2. ขอยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส.สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ทั้งนี้ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร และรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ครับ